สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับเจนอีกแล้วในช่อง Janethaiesan เนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิพามากินตำปลาหมึกสาย เอิ้นปลาหมึกสายอยู่บ่นี่ มื้อนี้ตำใส่สาหร่ายทะเลเนาะจ้ะ มันก็สิน้ำสีเขียวแน่เนาะ สาหร่ายทะเลแซ่บๆ ปลาหมึกสายตัวใหญ่มากเลยนะคะ ตอนที่อยู่ในเมืองอะ ในร้านซุปเปอร์มันมีหลายแม่นบ่ พอแต่เฮาย้ายมาอยู่นอกเมืองแล้วมันสิหากินยากเนาะ ถ้าเฮาบ่เข้าไปในเมืองเนาะ เฮามาลงมือกินกันเลยจ้ะ ลงมือกินกันเลยคำแรกเห็นบ่ ปลาหมึกสาย ครึ่งกิโล สีค่อนข้างเตอะๆ หน่อยนะคะ เพราะว่าแบบน้ำสาหร่ายมันออกนะ มันก็เลยแบบเตอะนิดนึง ได้สาหร่ายมาก็เลยแบบ ลองเอามาตำใส่ปลาหมึกดูซิจั่งซี้นะ แซ่บนะ สาหร่ายวากาเบะ สาหร่ายวากาเมะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามเนาะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้เนาะ รู้สึกขอบคุณแฮงเด้อจ้ะ อย่าลืมเด้อ อย่าลืมกันเด้อ กดไลค์ให้กันนะ จะกินแบบนี้เลยนะ ตัวใหญ่มากดูสิ เราจะเอาเข้าปากยังไงเนี่ย แซ่บค่ะ เห็นบ่ มีสาหร่ายทะเลด้วย กินกับหอม แซ่บ ลืมบอกไปว่าใส่วาซาบิพร้อม สมัยนี้อาหารมันไม่มีพรมแดนเนาะ เฮาอยากเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดกิน ปลาหมึกกรอบมาก ได้ยินเสียงลูกหมาบ่ ลูกหมาลงมาอีกแล้ว กินข้าวยามใดลงมาเห่าโลด สิเว้าเรื่องตลกให้ฟัง อัดคลิปก่อนหน้านี้น่ะ กินตำแตงกุ้งสด กินใกล้สิหมดละ ลืมอัดวิดีโอแหม เซ็งเลยอะ ขึ้นไปบอกสามีว่า ที่รักฉันกินอิ่มแล้ว บ่ได้อัดวิดีโอ สามีก็เลยหัวเราะ เห็นปะ ตัวใหญ่ๆ ไปเลย ลูกหมาลงมาเห่า น้องตัวเล็กนางมาแอ่วนะจ๊ะ เฮากินยามใดนางก็สิเป็นจั่งซี้แหละ แต่ก่อนบ่เป็นเด้ เพิ่งมาเป็นช่วงหลัง เป็นหมาที่เจนเลี้ยงเนาะ พันธุ์ผสมแจ็ครัสเซลผสมชิวาวา ขอแนะนำว่า ถ้าใครอยากเลี้ยงน้องหมา แนะนำให้ไปศึกษาสายพันธุ์ก่อนที่สิเลี้ยงเด้อจ้ะ อะไร บางสายพันธุ์เขามักให้คนเอาใจเนาะ แล้วเราก็ต้องมีเวลาให้เขา พาเขาไปเดิน วีน อีกสามตัว ปลาตัวนี้มันใหญ่คักเลย ใหญ่มาก อย่าเพิ่งวีนสิ กินข้าวก่อน เลี้ยงหมาก็คือมีลูกน้อยแหละจ้ะ มื้อนี้ก็สวัสดี แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มาขึ้นมา สวัสดีกันแล้ว สวัสดี อเล็กมาแล้ว บายบายก่อน ตาเล็กมาแล้ว สวัสดีก่อน นี่ไงตาเล็กดู